ครับสวัสดีครับกับ ข้าวเกษตร วันนี้กับป้ามามึง เตรียมแปลงครับไว้จะปลูก บักพริกหน่อยบักพริกบ้านเฮานี่นะครับ ดัง ปั้นไว้นะครับดินแห้ง นี่ก็เป็นการตีแปลงเทื่อที่สองครับ เทื่อแรกก็มีปัญหาเรื่องว่า ยกล่องไว้แล้วฝนมาตก บ่ได้คุ้มผ้า ก็เลยมาตีแปลงใหม่ครับ ปั้นดินใหม่ เนี่ยก็ล่อ ล่อรถมายกให้ ครับพื้นที่ประมาณ งานกว่าๆครับ เสียงฝ่ากระห้องพี่น้อง บรรยากาศ ปีนี้ก็ที่ปลูกซ่าก็ปีที่ที่แล้ว ครับแต่ว่าก็อยู่ในห่วงเดือนนี้แหละครับ ว่าที่ปลูกตั้งหัวปีก็ ยากหลายแนว อันนี้ก็ที่เป็น แปลงพริกแดงเก่าครับ ที่ตัดออกแล้วก็รื้อ เก็บกู้ผ้ายางท่านได้แล้ว ปีนี้ก็บอกพริกแดงก็ปีที่แล้วราคาบอกพริกแดงบ่ดีครับ ก็พอได้ใช้ ก็บ่ได้ลงช่วง มันงามให้มึงครับ ครับเก็บกู้ไปแล้วสายน้ำมันนี่ก็บ่ได้ใช้แล้วครับ ใส่ไว้แล้ว ระยะร่องมันบ่ได้กับท่อก็เลย บ่ใส่ ใส่สายยางยางหดเอาครับ ใส่ไว้ซื่อๆครับ นี่ก็รื้อออกประมาณสิบประมาณสิบกว่าแถว พวกนั้นท่านได้รื้อครับท่านได้ตัดออก ก็สิเป็นพวก ยกล่องแต่บ่คุ้มผ้าครับ พวกนี้บ่ได้คุ้มผ้าครับที่ท่านได้ตัด ก็มีหน่วยพอได้เก็บกินอยู่ครับ ก็ที่มีเน่าแหน่แมงวันทองลงครับ ช่วงนี้ พอได้เก็บกินว่าติดตัด ทีมแล้วก็ติไถพรวนดินครับ นี่ก็ภาพป้าบอกพี่เก่าครับ นี่ มันก็พอได้เก็บกินครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นหลายแล้วครับก็จะตัดให้งัวแล้ว ตัดมาสองรอบสามรอบแล้วครับ ครับอีกจักมือสองมือก็สิ รถเขาหนาสิว่างครับมายกล่องให้ ครับเสียงฟ้าก็ฮ้องมันจะตกมาใส่แต่ ครับก็สิพามามึง ต้นกล้าบักพริก ที่เพาะไว้ ครับ สภาพสวน ปีที่แล้วก็เฮ็ดอีกสวนหนึ่งครับ อยู่ฝั่งทาง กับเลยไปจักหน่อย ปีนี้ย้ายหม่องปลูก มาปลูกฝั่งที่ครับร่องมึง เป็นไร่นาเก่าครับปลูกเขามันบ่ค่อยได้ผล ก็เลยเอามาเฮ็ดสวนซะ พื้นที่ก็ประมาณ ประมาณไร่หนึ่งนี่นะครับ พื้นที่ประมาณไร่หนึ่ง <coughs> อันนี้ก็เป็น เฮ็ดน้ำมักครับ น้ำมักไข่ น้ำมักสังเคราะห์แสง เฮ็ดไว้แต่ใส่ จักมันสิบ่เป็นเป็นบ่เป็นครับม้วนหนึ่งเพราะว่าเป็นไข่เน่าเอามาเฮ็ด สองขวดนี่ก็สิเป็นแล้วล่ะครับ มึงสีแล้ว เขย่าเขย่ายังไง ขวดนี้ ใส่ได้แล้วครับ ม้วนนี้ เออ เหมือนจะเป็นครับ แต่ก็รออีกจักหน่อย หามึงกัน ครับเมื่อมึง ลงเลื่อนครับลงเลื่อนหน่อย ลงหม้อใหญ่ว่ามึงครับ นี่ครับต้นกล้าบักพริก ก็สีงามบ่เสมอกันครับ พวกนี้ก็สีงามแล้ว ต้นใหญ่แล้วครับ สองถาดสามถาดนี่สิงามกว่าหมู่ พวกนี้บ่งามครับอาจจะเหลือง ว่าท่านใส่ปุ๋ยยังครับ ให้ตาน้ำไปก่อน ว่าสิให้ปุ๋ยมื้อนี้นะครับ ก็พอไว้ประมาณสิบเอ็ดถาดครับถาดละสองร้อย ก็สิเหลือหนีพุ่นละครับ เพราะว่ามึงจากพื้นที่แล้ว สิปลูกได้พอพันต้นบ่ครับ มึงสภาพแล้วแต่ปลูกที่ไรก็บ่ดีครับ เพราะว่าที่ยกร่องใหญ่ การจัดการก็สิยากครับการปลูกที่ ก็พยายามที่อัดให้มัน ได้จักพันหนึ่งแหละครับ ให้มันได้จักพันหนึ่ง ปีที่แล้วก็สี่ร้อยต้นครับ พื้นที่กับงาน งานนิดๆยกล่องห้างครับ ที่พามาเมืองสวนครับ เขาก็เริ่มเขียวแล้วครับ แต่น้ำบ่มีนะครับน้ำบกมาแล้ว มิถุนายน วันที่สิบครับ วันที่สิบมิถุนาครับ พามาเมืองสวนบักนาวครับ พวกนี้ครับปลูกบักนาวไว้แต่ปีที่แล้วครับ ประมาณ มีนาเมษาครับ ก็ เลยขวบแล้วครับ บักนาวพันธุ์ สั่งมาในเฟซครับว่า ไล่เม็ดว่าท่าน มาหน่วยน้อยๆก็มีน้ำ มีเรื่องคือแข็งโปก สั่งมาสิบต้นครับ มีต้นงามแน่บ่งามแน่ครับแต่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเพิ่ม รู้สึกว่าพันธุ์นี่สิบ่ดกครับ นี่เพิ่งจับเป็นดอกหลายรุ่นเนี่ย บ่จับ ครับปลูกไว้สิบต้น กำลังเป็นดอกครับ ครับ มาเมืองอีกสี่ต้นครับเป็นบักนาวน้อย บักนาวน้อยบ้านเฮา ซื้อมาต้นละ จักบาทแปดสิบบาท หรือเท่าใดผมก็ลืมแล้วจำบ่ได้ปลูกพร้อมกันครับ ลงพร้อมกัน มีอยู่สี่ต้น ซื้อน้ำตลาดนัดครับ มุงหน่วย เหยียบมีน้ำแล้วครับมีน้ำมันไก่สีแก่แล้ว นี่ครับเป็นดอกหลายสุดแล้วครับตั้งแต่หนีบ นี่แหละครับที่จับม้วนที่จับ ชุดสองกำลังนี่เป็นหน่วยครับ ปลูกไว้สี่ต้นครับนี่เป็นกำลังน้ำมักนาวหน่อย นี่ครับ ดอกอะไรเลยครับ กำลังใกล้สิพ่อเก็บแล้วครับ ครับสวนหญ้าครับ ปลูกไว้สิบกว่าต้นครับ พันธุ์นี้ที่มีอยู่สิบต้น พันธุ์หน่วยใหญ่ๆนี่ มันก็บ่ใหญ่ดอก เบิ่งเดียวมันพันธุ์เปลือกหนาๆ แป้นนี่หยังบ่นี่ เป็นตะคือบ่ ครับผมก็มาเมืองสวนหญ้าตัดไปนี่เนี่ยให้งัวให้ควาย หลายแน่ล่ะครับ นี่ก็เป็นอีกพันหนึ่งได้มาต้นหนึ่ง พอได้เก็บหน่วยกิน สวนนี้ที่เป็นบักเขือครับ บักเขือยาวครับ ซื้อมาถุงหนึ่งมากา แต่ปลูกว่าหมดครับปลูก เน็บไว้พอได้กินครับ มีหน่วยแน่อยู่ ช่วงนี้ก็จะไหว้แน่แหละครับ ทางพุ่นก็ที่เป็นบักพริกบ้านครับ สวนนี้สิบ่ค่อยได้ดูแลครับบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังเลย ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนี่ยแต่ก็บ่หลาย ช่วงแรงๆก็บ่ค่อยได้รดน้ำครับ ก็ย่ามมาฮอดเดือนมิถุนาแหละ ได้น้ำฝน ปลอดสารของแท้ครับบ่เคยต้องตา พามาเมืองหน่วยบักพริกครับต้นก็สิบ่งามต้นน้อยๆเตี้ยๆ สุกนะครับ พริกหน่อยสมชื่อครับพริกหน่อย ครับ ม่วนอยู่ไกลครับ ก็สุกก็บ่ได้เก็บบ่ทันได้เก็บครับ พอมีหน่วยได้เก็บกินอยู่ครับ เหลือกินหมดแล้วครับนี่ มันหลายต้นครับต้นเป็นบ่เป็นเนี่ยผักอีตูก็หลายครับ ตัวก็กำลังงามบ่ได้ตัดดอกออกครับตัดดอกออกมันก็สิ เป็นก็จะต้องนี่ นี่ครับ อีตู ปีที่แล้วเพียงแอวนี่ครับ ผักอีตู มีอยู่สองต้น ปีนี้หลายเลยครับบัดนี้ นี่ก็ที่เป็นสวนพริกเก่าครับ ปีที่แล้วปลูก อยู่นี่ครับได้สี่บ้านสี่ร้อยต้นครับปลูกพริกบ้าน เฮ็ดหล่องคู่ใหญ่ห่างครับ แถวเดียว ปีนี้หันมาปลูกมันแก้วครับ มันแก้วมันเทียดมันแก้วบ้านเฮา นี่ก็เป็นมันขาวครับมันขาวบ้านเฮา ไอ้ยอดม่วงๆก็ที่เป็นมัน มันใจสมครับใจสม แค่รอดบ่ ก็บ่ฮู้จักซื้อกันครับ ขอพันธุ์นำเข้าเจ้ามา มันอยู่หลังบ้านเข้าเจ้าเอามาขยายครับ หลายแล้วก็ปลูกไปขยายไปนำครับ ปลูกไว้ที่นี่สี่แถวครับ ปลูกแถวคูสี่แถวไอ้แถวคู ที่เห็นม่วงๆนี่ก็ที่เป็นมันญี่ปุ่นครับ มันญี่ปุ่น เสื้อสุดทดลองมากครับ ก็สิบสามสายพันธุ์ ปลูกไปสวนหมอกพริกเก่าหมดแล้วครับที่ย่างไปบางหันนะครับ แต่นี่ก็มาขยาย อันนี้ก็ พันธุ์หยังสีม่วงๆนี่ สวิตไทยจงบ่ สีม่วงๆนี่ครับ ม่วงๆใบสอยๆนี่ ครับ ขยายไปประมาณสามสี่พันครับ อันนี้ก็ใบใหญ่ๆนี่ก็ที่เป็น ไว้ซากุระครับ แต่ขุดหัวมาซีมาแล้วก็บ่แซ่บครับเป็นเสียน หัวมีเสียน แต่ว่านี่นี่ที่ไอ้สวีทไทยจงนี่ก็สิ เนื้อ เนื้อเนียนนี่ครับออกไปหานิ่มพุ่นละ เนื้อนิ่มครับ แซ่บอยู่ ยำง่ายครับ มันนี่แค่ห้องขี้ไก่บ่หลายครับวานพ่อ คู่เดียวครับต่อแถวประมาณสองคู่นี่แหละมันคู่เดียวสองคู่ อีแตกยกครับ อันนี้สิเอารถไถใหญ่ยกนี่ตัวนี้ ร่องคุ้มผามึงครับ ช่วงลงปลูกก็นึกว่าสิตายแล้วครับ แดดร้อน บ่มีฝน เดี๋ยวสายยางมาไอ้ หวดไว้ครับอย่ามันตาย แต่นี่ฝนถือกฝนก็ เริ่มงามแล้วครับ แต่ว่าก็ น่าสิบ่พอปุ๋ยพอฝุ่นแหน่จักหน่อย สิได้ พ่นปุ๋ยทางใบครับ ใส่ปุ๋ยทางดินบ่ได้แล้ว มันใส่ยากครับ มึงจากนี่เจาะหูใส่ครับนี่ เจาะหูใส่ ผมเสียบสามเลยครับ เสียบสามแถว ต่อคู่ เป็นผายางเก่าครับจากคู่บกพริกเก่าแล้วครับเอามาปูใหม่ ยกคู่แล้วเอามาล่องมึงครับ ว่ามันสีงามบ่ โอ้คู่เดียวครับ คุ้มผ้า แต่ที่ปลูกอีกอยู่ครับขยายอีกอยู่ เหลือเฟือพอแล้วครับ หันฟังทางนี้ครับ ปลูกไหมครับลงวันที่ประมาณวันที่ไอ้ วันที่ยี่สิบบ่ ยี่สิบพฤษภาลงพวกแรก เป็น สามสี่แถวนี่ก็ที่เป็นมันสายพันธุ์ญี่ปุ่นครับ ตัวนี้ ตัวนี้ท่านจำบ่ผิดก็ เอ่อ ส้มครับส้มโอกินาวา ส้มโอกินาวา เขาว่า การรสชาติก็คล้ายๆ มันส้มไทยนะครับบ่ต่างกันปานใด บางนี้น้ำท่วมครับ บางนี้เป็นร่องใหญ่ บ่ทันได้บ่ได้แก้ครับตอนยกที่แรก ยกขึ้นสูงแล้ว ยืมรถเพิ่นมามาไถบ่ค่อยเป็นครับ อันนี้ยกเอง ร่องโง่แม่นอิหยังเอารถ ครับสองแถวนี่ก็ที่เป็นในส้มโอกินาวาครับ แต่ว่าผมบ่ค่อยอยากปลูกมันม่วงนะ มันม่วงก็แซ่บอยู่ครับแต่ว่า มันเป็นหัวยาก หัวหน่อย ช่วงหน้าฝนนี่ย้านมันบ่เป็นหัวครับ อันนี้ก็จะเป็นมันญี่ปุ่นคือกันครับ เอ่อชื่อหยังผมก็จำบ่ได้ลืมแล้วอโนอิเมะบ่หรืออีหยัง ประมาณนี้แหละครับ โอ้บ่แม่นครับอันนี้ อันนี้ลำสีม่วง น่าจะเป็นเบนิฮารุกะว่าซั่นบ่ ไอ้ชุดก่อนผมปลูกไว้สิบกว่าต้นก็คือยังบ่บ่ค่อยแซ่บปานใด คือขายยอดแพงเนี่ย เบนิอันนี้ก็สิ อิหยังบ่ ก็ลืมชื่อคือกันล่ะครับ อันนี้ก็มันญี่ปุ่นคือกันครับตัวนี้ก็ได้ นี่ก็มันญี่ปุ่นไอ้หัวขาวขาวขาวผักกาดเออ ขาวผักกาดครับขาวผักกาดก็แซ่บอยู่ ขาวผักกาดแล้วก็สิมีไอ้ไอ้ใบนี่ก็สิเป็นอินโดครับ น้ำผึ้งอินโดว่าท่าน ครับ ก็ได้หลาย ต้นอยู่ครับ ได้หลายต้นอยู่ฟ้าก็ฮ้องครับ พวกนี้ก็สิเป็นมันส้มบ้านเฮาครับ นี่ ลงประมาณวันที่ยี่สิบ จำแน่นอนว่าประมาณวันที่ยี่สิบตีไปวันที่ยี่สิบครับ ยี่สิบเดือน ยี่สิบพฤษภาคม ที่ได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ยกล่องไม้เซาะล่องขึ้นอีก ช่วงนั้นฝนตกแห้งครับ เอาล่องเอาหญ้านำ อันนี้ก็ที่ไถเหลือยืน บางนี้ว่า สิลงไอ้ หน่อไม้ฝรั่งกันสั่งมา ประมาณในประมาณหกสิบต้นครับแต่มันยกคู่ ยังยกท่านได้แล้วอยู่ รถน้ำมันเมดครับท่านได้ไปซื้อ สั่งมาหลายมือครับ สองมือสามมือแล้วบ่ท่านได้เฮ็ด เดี๋ยวสิยกคู่ไปครับ นี่ครับปลูกประมาณพื้นที่ประมาณงานหนึ่งครับ ท่านนี่ลองปลูกมันหนาฝนจักเทียครับนี่เพิ่งลองปลูกปีแรก โอ้โหว่ามันจะเป็นหัวดีบ่ ลองปลูกบ่พร้อมกันครับ พร้อมกันมันสิขุดบ่ทัน ทยอย ลงไปเทีย สี่ห้าแถวครับ ยังสิขุดทัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเมืองหม่องไอ้ ที่ยกร่องไว้ครับว่าจะปลูกมัน มันเกี่ยวกันนี่ครับแต่คุ้มผ้า ใส่ผ้ายางเก่าที่ปลูกบกพริกแดงนะครับ ที่กู้ออกไป ว่าจะคุ้มหญ้าครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะคลิปหน้ายังมาพ้อกันใหม่